สวัสดีค่ะ พี่ๆและน้องๆชาวเซนต์ปีเตอร์ธนบุรีทุกคนนะคะ วันนี้เนื่องในโอกาสวันแม่แห่งชาติ โรงเรียนเซนต์ปีเตอร์ธนบุรีปีพศ 2568 พวกเราได้มีโอกาสมาสัมภาษณ์ผู้บริหารคุณครู และนักเรียนทุกคน ถ้าไม่เป็นการเสียเวลาแล้ว ขอเชิญรับชมกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะซิสเตอร์ เนื่องในโอกาสวันแม่แห่งชาติ โรงเรียนเซนต์ปีเตอร์ธนบุรีปี 2568 อันเป็นโอกาสอันดีค่ะ โอกาสนี้ขอซิสเตอร์ให้ข้อคิดเล็กๆ ให้กับเด็กๆ เพื่อนๆ พี่ๆ และน้องๆ โรงเรียนเซนต์ปีเตอร์ธนบุรี สักหนึ่งข้อหรือว่าสองข้อก็ได้ค่ะ
ค่ะในโอกาสวันแม่แห่งชาตินะคะวันที่ 12 สิงหาคม เราคิดว่าก็อยากให้มีอยู่2ข้อนะคะที่เราจะแสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์นะคะแล้วก็อันนี้เป็นโครงการที่เราทำประจำทุกปีนะคะเป็นการเทิดเกียรติของสมเด็จพระราชินีพันปีหลวงนะคะก็คือสมเด็จพระราชินีของเรานะคะแสดงความกตัญญูรู้คุณอย่างที่สองที่ซิสเตอร์อยากให้นักเรียนทุกคนนะคะได้ตระหนักก็คือการแสดงความกตัญญูรู้คุณต่อบรรดาพ่อแม่ผู้ปกครองนะคะหรือคนที่มีบุญคุณต่อนักเรียนนะไม่เฉพาะวันนี้เท่านั้นแต่นักเรียนก็ต้องดำเนินชีวิตด้วยความกตัญญูรู้คุณทุกๆวันในการที่เราแสดงความจงรักภักดีเราแสดงความกตัญญูรู้คุณแสดงออกในทุกๆวันของชีวิตของนักเรียนค่ะ
ค่ะ ก็ขอบคุณนะคะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
คุณครูชื่ออะไรเหรอคะ
ชื่อคุณครูวาสนาโกมุทนานันท์ค่ะ
ตอนนี้คุณครูรับผิดชอบสอนวิชาอะไรคะ
สอนกิจกรรมแนะแนวค่ะ
คุณครูสุภัตราสุนทรานุสรณ์ค่ะครูตาอนุบาลลูก
ครูชื่อสุรพัฒน์ศรีทองแท้ค่ะ
ชื่อครูนาค่ะ ชื่อจริงชื่อครูกรุณา
Hi, my name is Teacher Diana. I'm teaching kindergarten.
มาแนะนำตัวหน่อยแล้วชื่ออะไรคะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงเฮียราธิลาปฐมพงศ์ค่ะ
แล้วชื่อเล่นชื่ออะไรคะ
ชื่อเล่นชื่อมิยาค่ะ
หนูชื่อเด็กหญิงธนพรพรหมพรหมอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่4/5ค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงวัชวรรณชมจันทร์อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่4/5ค่ะ
สวัสดีครับ ชื่อต้นกล้านะครับ มาจากมัธยม2/3ครับผม
ชื่อธีรวัตรครับ อยู่ม.6/2 ชื่อเล่นยูรีครับ
ผมชื่อนายพานุพลคำสลวนครับ อยู่ม.5/1 ครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวชนิชาปัญญาบุตร จากชั้นมัธยมศึกษาปีที่5/1ค่ะ
แล้วชื่อเล่นชื่ออะไรคะ
ชื่อบิวตี้ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวสศิการจันทราศรีอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่6/2ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวณัฐวรรณพัฒนาการุณวงศ์อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่6/2ค่ะ
ค่ะ ทั้งสองชื่อเล่นว่าอะไรคะ
ชื่อบีมค่ะ
ชื่อเนยค่ะ
คุณครูคิดว่าคำว่าแม่แล้ว นิยามของคำว่าแม่ของครูคืออะไรเหรอคะ
ถ้าบอกว่าคำว่าแม่นี่มันเป็นอะไรที่แบบมันยิ่งใหญ่ นะคะ แล้วก็ในชีวิตของเราเนี่ยก็มีแม่คนเดียวเนาะ เพราะฉะนั้นมันก็ดูแบบ มันเป็นคำที่ มันมีความหมายนะคะ แล้วก็เป็นสิ่งที่เรา ต้องทนุถนอม ต้องใส่ใจ ต้องดูแล ค่ะ
นิยามคำว่าแม่ของครูตาใช่ไหมคะลูก ถ้าโดยทั่วไปก็คำว่าแม่ทุกคนก็เกิดมาก็มีแม่เนาะแต่ในครูตาเนี่ย เรามาจากครอบครัวที่มีคุณแม่แต่ไม่มีคุณพ่อเนาะก็มีคุณแม่เลี้ยงดู เพราะฉะนั้นแม่ก็เหมือนทั้งแม่ทั้งพ่อนะลูกนะ ก็แม่เป็นผู้หญิงธรรมดาคนหนึ่งเนาะแต่ว่าเป็นคนที่ให้คำปรึกษาได้ทุกเรื่องเลยนะคะ เป็นทั้งเพื่อนนะคะ แล้วก็เวลามีปัญหาอะไรก็จะนึกถึงแม่ แม้เราโตขึ้นมาเป็นเนี่ยในอายุประมาณนี้แล้วเนี่ย แม่ก็ยังเห็นเราเป็นเหมือนกับเด็กๆ เวลามีอะไรอย่างเงี้ยเราเศร้าใจเขาก็จะคอยถาม
คำว่าแม่ก็คือคนที่คอยดูแลเราแล้วก็มอบความรักให้กับเรา
แม่ก็คือเป็นคนที่แบบ ให้ความรักเรา ให้ความรักต่อลูกดูแลลูก
Okay, for me, a mother is a woman who gives birth and raise a child and give support for the children.
สำหรับหนูนะคะคำว่าแม่ แม่เป็นผู้ให้กำเนิดหนู แม่เลี้ยงดูหนูมาตั้งแต่เด็ก แม่เป็นทั้งที่ปรึกษาของหนู เป็นทั้งเพื่อน เป็นทั้งคุณครู แม่สอนหนูในหลาย ๆ เรื่อง ไม่ว่าจะเป็นในทางที่หนูทำผิด หรือให้กำลังใจหนูในด้านต่าง ๆ ค่ะ
นิยามของคำว่าแม่ก็คือ แม่เป็นคนให้กำเนิดหนูมาและเลี้ยงหนูจนโตค่ะ แม่เป็นคนที่เลี้ยงดูหนูมาทำให้หนูเติบโตมาถึงจุดว่ามีระเบียบวินัยค่ะ
ก็นิยามคำว่าแม่ แม่ก็เหมือนกับ พระเจ้าเลย เพราะว่าเป็นผู้ให้กำเนิดเรามากว่าที่ท่านจะให้กำเนิดเรามาเนี่ย ก็ค่อนข้างยากลำบากนะครับ ก็ผ่านความเจ็บปวดมามากมายแต่พอเขาเห็นเราเขาก็มีความสุขครับผม
นิยามว่าแม่เป็นคนที่รักเราดูแลเราไม่ว่าเราจะเป็นคนยังไงครับ
ค่ะนิยามคำว่าแม่ของหนูก็คือ แม่คือผู้ให้กำเนิดด้วยความรักและความเสียสละทำให้เราเติบโตมาได้อย่างมีความสุขค่ะ
สำหรับผมนิยามของคำว่าแม่ คือผู้ที่ให้กำเนิดดูแลและอบรมสั่งสอนผม ให้เป็นคนดีครับ
แม่คือผู้ให้ค่ะ คือทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิต เป็นผู้หญิงที่ธรรมดาแต่ว่าแสนพิเศษมากเลยค่ะ
แม่คือผู้ให้กำเนิดเราค่ะ แล้วก็คอยเป็น safe zone ให้กับเรามาตลอดค่ะ
ก่อนอื่นนะคะก็ยังคุณแม่ก็ยังอยู่เนาะก็อยากให้ท่านมีสุขภาพแข็งแรงนะคะแล้วก็เป็นความโชคดีของคุณครูด้วยนะคะที่คุณแม่ได้อยู่ใกล้ๆเราก็ได้ช่วยดูแลท่านนะคะเพราะว่าตลอดเวลาเนี่ยท่านก็ดูแลเราเนาะก็เป็นสิ่งที่เราจะได้ตอบแทนคุณแม่นะคะเลี้ยงดูเอาใจใส่ ให้ความรักแก่ท่านเหมือนกับตอนเด็กๆที่ท่านให้ความรักกับเราค่ะ
เด็กๆในวันแม่สมัยนี้เนาะ ไม่จำเป็นว่า แม่ผู้ให้กำเนิดนะวันแม่จะต้องเป็นผู้มีพระคุณมีทั้งแม่ให้กำเนิดและเป็นผู้ที่มีพระคุณกับเด็กๆนะคะไม่ว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่คนภายในครอบครัว นะคะก็เราต้องนึกถึง บุญคุณของท่านแล้วก็นึกถึงความกตัญญูกตเวทีนะคะแล้วก็ปฏิบัติต่อท่านนะคะอย่างดีนะคะสมกับที่ท่านเลี้ยงดูเด็กๆมานะคะแล้วก็พูดจาให้เพราะๆนะลูกนะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณนะคะ
ก็อยากจะให้เด็กๆเนี่ยตั้งใจเรียนแล้วก็เป็นเด็กดีให้กับคุณแม่นะคะ
อยากจะให้เด็กๆทุกคนนะคะทำหน้าที่ของตัวเองแล้วก็ดูแลคุณแม่ให้ดีที่สุดค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
Okay, so first of all, I would like to say Happy Mother's Day to my mom in the Philippines. I'm so happy that I'm your child and I miss you so much. I hope you're doing well and I hope to see you soon. Thank you so much and I love you so much.
สำหรับหนูนะคะ หนูอยากจะบอกแม่ว่า หนูขอขอบคุณที่แม่เลี้ยงดูหนูมาตั้งแต่เด็ก คอยให้กำลังใจหนู คอยปลอบหนูทั้งในวันที่หนูมีความสุขที่สุด และในวันที่หนูทุกข์ที่สุด แล้วก็คำสุดท้ายนะคะ เป็นคำที่อาจจะดูธรรมดา แต่ว่าหนูไม่ค่อยได้บอกแม่เลย ก็คือคำว่าหนูรักแม่ค่ะ
หนูรักแม่ค่ะ ขอบคุณที่แม่เลี้ยงหนูมาค่ะ
ก็ถ้าสมมุติเผลอทำอะไรให้แม่โกรธไปบางทีก็ขอโทษนะครับ แต่ว่ารักแม่เหมือนเดิมทุกครั้งเลยไม่เคยเปลี่ยนแปลงตั้งแต่เด็กเลยครับผมขอบคุณครับ
แล้วก็ให้แม่เฮงเฮงรวยรวยเฮงรวยเฮงรวยครับ
ขอให้วันแม่ปีนี้แม่มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงอยู่ด้วยกันไปนานๆค่ะรักแม่มาก
ผมอยากจะบอกถึงแม่ว่า ผมขอขอบคุณที่เลี้ยงดูผมอบรมผม ให้เป็นคนดี ถึงบางครั้งผมจะเรียนไม่เก่งหรือทำอะไรผิดพลาดไปบ้าง ผมก็ขอโทษและผมขอให้สัญญากับแม่ว่า ตั้งแต่วันนี้แม่อยู่กับผม ผมสัญญาผมจะทำให้แม่มีความสุขทุกวันเลยครับ
ก็อยากจะขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างที่คอยให้กันมาให้มาเป็นตัวเราจนถึงทุกวันนี้ค่ะ แล้วก็อยากจะขอโทษในสิ่งที่ทำผิดพลาดไปค่ะ
ค่ะก็อยากจะบอกรักแม่นะคะ แล้วก็ถึงแม้ว่าบางครั้งตัวหนูเองอาจจะดื้อบ้างนะคะ ก็อยากจะขอโทษตรงนี้เลยค่ะ แต่ว่ารักแม่เหมือนเดิมค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ